สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะวันนี้โอจะพาทุกท่านชมบรรยากาศในการตรวจงานของโอว่าเป็นแบบไหนนะคะครั้งก่อนหรือว่าคลิปก่อนเนี่ยโอได้มีการทำคลิปในการคุมงานให้ทุกท่านชมเนาะแต่วันนี้โอจะมาทำรายละเอียดในการมาตรวจงานให้ทุกท่านชมเนาะวันนี้นะคะโอมายืนอยู่ถนนที่โอถมไปวันนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่างานเนี่ยยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่แต่ก็คือทั้งหมดเนี่ยหมดหน้าที่ของรถไถเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็งานเนี่ยอยู่ในสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าคือเราต้องอ่าใช้แมคโครเล็กนะคะต้องเก็บถนนอีกนิดหน่อยพอเก็บเสร็จแล้วเราจะลงหินเขาเรียกอะไรหินคลุกหินเกล็ดนะคะลงอีกนิดนึงก็ถนนตรงนี้จะสวยมากนะคะการดูแลงานของเรานะคะให้กับลูกค้าทุกๆท่านหรือว่าทุกๆงานเนี่ยเราก็จะดูแลให้ตั้งแต่ต้นยังจบเลยถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหมไม่มีนะคะทุกอย่างเนี่ยเราทำให้ฟรีอยู่แล้วขอแค่ว่าให้ความไว้วางใจเรานะคะก็คือให้ใจกับเราเต็มที่เราก็ทำงานให้เต็มที่อย่างกับที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะซึ่งวันนี้เราก็มาตรวจงานให้นะคะคือทุกๆขั้นตอนเนี่ยเราจะดูแลให้นะคะเหมือนกับที่เรารับปากกับทางเจ้าของผู้ซื้อหรือว่าผู้ขายนะคะส่วนที่เราจะพาทุกท่านชมเนี่ยเป็นสวนมะยงชิดนั่นเองซึ่งบอกเลยว่าสวนนี้ผลไม้หนาแน่นมากและตอนนี้นะคะผลผลิตเนี่ยออกแบบ แน่นทั้งสวนเลยแล้วก็ทีนี้เวลาผลผลิตออกเยอะๆเนี่ยจะต้องมีรถเข้าออกเพื่อจะไปเก็บผลไม้หรือว่าเข้าไปดูแลสวนดังนั้นเราก็เลยต้องรีบทำถนนนะคะคุมงานให้กับเจ้าของไปเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในสวนกันว่าลักษณะการตรวจงานของโอเป็นแบบไหนแล้วก็เข้าไปดูแลงานยังไงสั่งงานยังไงไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาใกล้จะถึงด้านหน้าสวนเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างทางเนี่ยเราก็อยากให้ทุกท่านนั้นชมเรื่องของถนนนะตอนนี้คือถนนเนี่ยคือเพิ่งจะถมเสร็จนะแต่ว่าหลังจากนี้เราก็อาจจะต้องมีการปรับนะคะโดยใช้รถแมคโครเล็กนะคะปรับแล้วก็ลงหินคลุกอีกรอบนึงนะคะวันนี้ก็คือให้ชมประมาณนี้ก่อนแต่ตอนนี้เราจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในสวนกันนะคะว่าสวนมะยงชิดของเรานะคะเป็นยังไงอยู่ลักษณะแบบไหนรวมถึงการวางระบบน้ำด้วยนะคะไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราเดินมาณจุดที่กำลังวางท่อวางระบบน้ำในสวนมะยงชิดแห่งนี้นะนี่เห็นไหม คุณลุงคุณป้ากำลังขุดท่อ อ่าต่อท่อขุดดินเพื่อฝังลงไปนะนี่ทั้งหมดนี้คือสวนมะยงชิดนะมีต้นมะยงชิดเนี่ยมากกว่าสองร้อยต้นหรือเกือบเกือบสามร้อยต้นเลยนะและยังมีมังคุดอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นนะคะที่ดินแปลงนี้อยู่ริมน้ำเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศริมน้ำกันก่อนไปกันค่ะโอเคตามมากันค่ะตอนนี้นะคะโอก็กำลังเดินตรวจภายในสวนมะยงชิดแห่งนี้นะตอนนี้กำลังจะพาทุกท่านไปชมริมน้ำนะคะซึ่งที่ดินแปลงนี้ติดริมน้ำยาวถึง เกือบเกือบหนึ่งร้อยเมตรเลยนะนี่เห็นไหมตอนนี้โอพาทุกท่านเข้ามา อยู่ในดงมังคุดนี่นี่คือต้นมังคุดทั้งหมดเลยเห็นไหม เยอะมากนะคะมังคุดเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดนะเกือบเกือบห้าสิบต้นนะคะยี่สิบ สามสิบประมาณห้าสิบต้นนี่เห็นไหม บรรยากาศในสวนนี้ร่มรื่นมากนะตอนนี้โอกำลัง มาตรวจงานนะคะแล้วก็ให้มีความเรียบร้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเปิดขายนะคะนี่อยู่ริมน้ำเห็นไหม นี่ริมน้ำเนี่ย คือติดน้ำแบบนี้เลยนะยาวมากเราสามารถลงเล่นน้ำทำแพ ไป พายเรือหรือว่าจะทำเป็นศาลายื่นไปก็สามารถนั่งเล่นได้ด้วยบรรยากาศร่มรื่นดูสิเห็นไหมบรรยากาศภายในสวนเนี่ยร่มรื่นมากๆเลยนะที่ดินแปลงนี้นะสำคัญสุดๆคือมีหมุดชัดเจนทุกๆจุดเลย นี่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการดูแลนะคะแล้วก็พัฒนาสวนให้ดูแบบว่าสวยแล้วก็มีผลผลิตที่งอกงามอยู่นะการพาทุกท่านชมภายในสวนที่อ่าโอเข้ามาดูแลให้ลูกค้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะวันนี้ตรวจงานถือว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีอะไรขาดอะไรที่ยังไม่พอเราก็มาเติมให้กับคนดูแลเท่านั้นเองค่ะลาไปก่อนนะคะ